สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวผลงานฮานอยประจำวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งมาฮานอยพิเศษนะคะ เก้าสามสี่ บนนะคะ เก้าสามสี่ บนแล้วก็ สี่สิบ ล่างนะคะ ของโอ๊ตจะให้ไปที่รูดสามแล้วก็เจาะ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าแปด นะคะ จะมาบนทั้งรูดทั้งเจาะเลยนะคะส่วนฮานอยปกติก็จะมา สามสี่ ล่างนะคะ ก็จะมาตัวเจาะแล้วก็ตัวรูดด้วยเช่นกัน อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ สนใจอยากได้แนวทาง หวยรัฐบาลนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่นี่เลย ซี อาร์ วี สามสองสองแปด เพราะว่าในกลุ่มนี้นะคะ โอ๊ตวางตั้งแต่ประมาณวันที่สิบนะคะ จะมีกลุ่มอยู่ประมาณ หกเจ็ด กลุ่ม ก็จะมีกลุ่มเยอะมากนะคะ มีกลุ่มเยอะมาก และสำหรับดาวโจนส์ ดาวโจนส์วันนี้ก็จะให้ไปที่ รูดสี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่นอนนะ ใครที่ดูอยู่ก็ อืม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปรูดสี่ แล้วก็ตัวเจาะก็ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ตัวเจาะ ดาวโจนส์ก็จะมีแค่นี้ค่ะ รูดสี่ ตัวเจาะ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ ถ้าจะให้ดีอย่าเล่นตัวเจาะเล่นรูดนะคะ เพราะว่าโอกาสถูกเยอะกว่าถึงจะเหลือน้อย แต่ก็ เอ่อ ไม่มีโอกาสที่จะ อ่า ไม่ใช่ไม่มีโอกาส ก็คือโอกาสที่จะขาดทุนน้อยมากนะคะ สำหรับใครที่สายรูดนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ถ้าสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาตามนี้เลยนะคะ แอดไลน์มาตามนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดว่าจะเข้ากลุ่มได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้โอ๊ตดูแลหลายกลุ่มแล้วก็มีสมาชิกเยอะมากนะคะ ในกลุ่มคือแตกบ่อยมากแล้วก็แตกทุกวัน ถ้าอยากได้หวยไทยก็ลองทักมานะคะ เข้ากลุ่มก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เนี่ยฮานอยวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ